สวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมานะครับพูดเกี่ยวกับเรื่องของนะเหรียญ1บาทปี 2493 นะครับว่านะทำไมราคาถึงเล่นกันนะถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะก่อนอื่นนะผมต้องบอกก่อนเลยว่านะเหรียญนี้นะครับนะเคยมีคนเสนอผมมาด้วยนะครับและเป็นสภาพที่ผ่านการใช้เจอในคนทั่วไปจริงๆครับอันนี้นะครับขอยืนยันนะครับขอสาบานได้เลยนะครับว่ามีคนติดต่อเข้ามาจริงๆครับในช่วงนั้นนะครับนะก็ผมเคยประกาศรับซื้อนะเหรียญ1บาทปี 2493 นะครับซึ่งก็เป็นที่ฮือฮานะเพราะว่าเหรียญในสมัยรัชกาลที่9เริ่มต้นนะครับช่วงแรกคือปี 2493 ซึ่งปี 2493 นี้นะครับจะมีเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ 50 สตางค์ประมาณนี้เนาะสำหรับปี 2493 แล้วก็จะมี สำหรับเหรียญ 50 นั้นจะมีบล็อกอักษรหนาและอักษรบางนะสำหรับเหรียญ 50 สตางค์ก็จะมีตัวเล่นอยู่แต่ 1 บาทปี 2493 นั้นถือว่าหายากมากครับเพราะ 1 บาทปี 2493 นั้นทำออกมาและเชื่อว่าไม่ได้นำออกมาใช้ครับแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปรากฏว่านะครับมีคนที่แกะถุงเหรียญปี 2500 นะปี 2500 นะครับถุงเหรียญที่มีปี 2501 บาทปี 2500นึกภาพออกนะปรากฏว่ามีเหรียญปี 2493 อยู่ในนั้นนั่นหมายความว่าเหรียญรุ่นนี้มีการหลุดเอาออกไปใช้จริงๆครับซึ่งก็ไม่รู้หลุดออกมายังไงนะผมก็มาประกาศรับซื้อช่วงนั้นเนี่ยผมประกาศรับซื้ออยู่ที่ราวๆเนี่ยเหรียญหนึ่งนะฮะอยู่ราวๆประมาณหลักแสนครับแสนแสนนะแสนกว่าบาทนะฮะก็พูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้สวยๆนะฮะ จะซื้อได้อยู่ประมาณ 2-3 แสนเลยทีเดียวนะสมัยนั้นนะครับแล้วปรากฏว่า สภาพที่ผ่านการใช้เนี่ยผมรับซื้อในราคาเหรียญละ 100,000 สุดท้ายมีคนหาได้แล้วเสนอผมมาครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเหรียญที่เขาเสนอมานี้ เป็นเหรียญ1บาทปี 2493 จริงแต่ผ่านการใช้และมีรอยสนิมกัดมาเลย นะเป็นสนิมเขียวนะครับซึ่งกันนิกเกิลนั้นหมายความว่านะครับเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มาอย่างโชคโชนจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าจะเป็นผ่านการใช้ธรรมดานะผ่านการใช้และมีรอยสนิมกัด ผมก็เลยถามเพื่อนๆในวงการว่าอ้าวทำยังไงล่ะทีนี้นะเหรียญที่เราประกาศรับซื้อ 100,000 บาทสำหรับสภาพที่ผ่านการใช้เนี่ยปรากฏว่ามีสภาพผ่านการใช้มาแต่ดันมีสนิมกัด ผมก็เริ่มลังเลละถ้าผมได้มาเนี่ย มันจะขายได้ไหมหรือว่าจะมีมาอีกไหมเพราะว่าผมเพิ่งประกาศรับซื้อแล้วมีคนหาได้มีคนหาได้มีคนหามาเสนอขายผมก็เลยคุยกับเพื่อนๆในวงการว่าเอาไงดีลองถามเขาไปว่า ขอซื้อสัก 60,000 ได้ไหม นะปรากฏว่านะก็เขาก็ไม่ได้ขายผม แล้วก็ปรากฏว่าก็ไปขายนะเจ้าอื่นนะครับซึ่งนะคนที่ได้ไปนะครับถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นนะพี่เจมส์นะพี่เจมส์สยามคอยหรือว่าหลายคนก็คือนะอาจารย์เจมส์นะหลายคนจะรู้ว่าอาจารย์เจมส์จากช่อง2ปีซึ่งนะเขาก็นะเป็นนักสะสมที่นะคนในวงการนับถือเหมือนกันนะฮะตอนนั้นนะก็นะหน้าผมเห็นว่าน่าจะไปอยู่กับนะพี่เจมส์นะตอนนั้นก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าผมเสียดายมากแล้วหลังจากนั้นนะฮะเหรียญที่สภาพผ่านการใช้นั้นผมก็ยังไม่เจอมาอีก นะครับยังไม่เจออีกเลยนะครับแต่ยังไงก็ตามสภาพถ้าผ่านการใช้ตอนนี้ผมยอมแล้วนะครับนะต่อให้เป็นสภาพที่มีสนิมกัดนะก็สามารถซื้อได้ครับในราคาเหรียญละ 100,000 บาทเป็นอะไรที่แบบเสียดายมากขอแค่อย่าเน่าเกินไปนะขอแค่อย่าเน่าเกินไปสนิมกัดนิดหน่อยโอเคพอได้เพราะเหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญที่หลุดออกไปใช้จริงๆและมีการพบเจอจริงๆเพียงแต่ว่า พบเจอน้อยครับ พบเจอน้อยนะฮะใครที่มีเหรียญ1บาทปี2493ซึ่งผมก็ประกาศมานะหลายครั้งละประกาศมานานแล้วว่าผมอยากได้จริงๆแต่ ก็ไม่ค่อยมีใครได้เจอกันอาจจะเป็นเพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่เชื่อกันว่าเหรียญนี้มีราคาจริงหรือเปล่าเพราะผมประกาศนะรับซื้อ1บาทปี2493ออกไปเนี่ยปัญหาก็คือคนก็จะไปดูข้อมูลจากที่ไหนมาไม่รู้นะก็มาเอาเหรียญปี2500มาเสนอผมพอผมไม่รับโอ้ผมไม่ได้รับครับปี2500เนี่ยราคาถูกมากนะพอผมไม่รับเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเขาหาว่าผมไม่รับจริงโกหกตอแหลทั้งที่ผมประกาศรับซื้อ1บาทปี2493นี่แหละคือปัญหาในการประกาศรับซื้อคือบางคนเนี่ยไม่ศึกษาข้อมูลอะไรเลยนะไม่ศึกษาข้อมูลอะไรเลยนะมันโนเอาเองว่าแบบนี้ร้านปาหนันต้องรับซื้อพอไม่รับซื้ออ่ะด่าร้านปาหนันเพราะฉะนั้นเวลาคุณไปดูข้อมูลจากที่ไหนมาคุณก็ไปขายที่ตรงนั้นนะไม่ต้องเอามาขายผมถ้าใครดูข้อมูลผมก็คือสามารถเอามาขายผมได้อันนี้ผมรับซื้อจริงแต่ราคาบางทีนะฮะมันเป็นคลิปเก่าหรือเปล่านะคุณดูราคาบางทีมันมีการอัปเดตด้วยนะฮะราคามันมีขึ้นมีลงอะไรประมาณนี้นะซึ่งนะขอยืนยันว่าอะไรที่ผมเคยประกาศรับซื้อผมก็ประกาศรับซื้อมาตลอดครับขอแค่ศึกษานิดนึงครับสำหรับเหรียญ1บาทปี2493นะฮะ สภาพที่สวยๆไม่ผ่านการใช้ผมเคยเห็นซื้อขายกันก่อนหน้านู้นละนะฮะอยู่ราวๆเหรียญหนึ่งประมาณ 300,000 บาท1บาทปี 2493 ไม่ผ่านการใช้ราคา 300,000 บาทคือตอนนั้นต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าไปไกลแค่ไหนนะผมว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนมือมีการซื้อขายกันอีกอะราคาผมว่าอาจทะลุเกิน 4-5 แสนเพราะผมเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่นะครับนะเข้าถึงนะประชาชนนะคนที่เขาอาจจะมีเหรียญเก็บไว้นะฮะซึ่งผมประกาศรับซื้อไปขนาดนี้นะเหรียญหลายอย่างนะผมประกาศรับซื้อหาโคตรง่ายมากหามาขายผมได้เรื่อยๆนะทำเงินได้จนทุกวันนี้หลายคนจะเห็นนะว่าผมขับรถซุปเปอร์คาร์แล้วนะราคาก็หลายล้านเลยนะแล้วในประเทศไทยมีแค่ไม่กี่คันด้วยนั่นแหละผมได้มาง่ายแล้วผมก็ขายไปได้แต่1บาทปี2493เนี่ย จนป่านนี้นะฮะหายากจริงๆยอมรับจริงๆและผมอยากได้มากเอาง่ายๆนะฮะถ้าเกิดได้สักเหรียญหนึ่งเนี่ยจะยินดีปรีดามากผมจะได้เอาเหรียญเนี่ยนะครับไปให้นะฮะคนอื่นได้เห็นว่าเฮ้ยมีการหาเจอจริงๆนะสำหรับ1บาทปี2493แต่ยังว่าแหละนะฮะทุกวันนี้นะครับนะหลายคนก็นะมันแบบนะเป็นเรื่องที่บางทีนะฮะราคาอาจจะแพงเกินไปคนก็ชอบถามว่าซื้อเอาไปทำอะไรเอาจริงๆนะผมอยู่ในวงการของสะสมที่รู้จักคนรวยๆเยอะมากนะระดับร้อยล้านพวกคนร้อยล้านนี่ถือว่าธรรมดานะถ้าคุณได้เจอพวกระดับนะพันล้านเนี่ยนะก็รู้จักหลายคนเหมือนกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะเงิน 100,000 บาทเนี่ยนะผมซื้อมา 100,000 ขายสัก 150,000 อย่างเงี้ยคุณว่ามีคนซื้อไหมของหายากระดับนี้มีคนซื้อนะบอกก่อนในวงการนี้นะหลายเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อแต่ผมรับซื้อจริงๆอย่างผมเนี่ยนะจะมีคนรู้จักเยอะคนในวงการก็รู้จักเยอะและนะมีหน้าร้านเปิดร้านถูกต้องตามกฎหมายมีใบอนุญาตอะไรทุกอย่างมีทีมงานแบบสำหรับการซื้อขายของสะสมหายากที่เราทำแบบว่าเป็นสัดเป็นส่วนเป็นระบบจริงๆเลยนะฮะสำหรับเรื่องการซื้อขายของหายากนะฮะถ้าใครมีนะครับนะก็สามารถติดต่อได้นะครับ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ถ้าเกิดใครถนัดทางไลน์นะครับเราก็มีไลน์ให้นะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้นะแอดปาหนัน888บางทีนะฮะคนอาจจะส่งข้อความมาเยอะช้านิดหนึ่งทีมงานเราพยายามทำงานเต็มที่นะและที่สำคัญนะฮะเราทำงานช่วงประมาณ 9 โมงเช้า 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าชอบติดต่อเข้ามาในช่วงเวลานอกเหนือเวลาทำงานอาจจะติดต่อช้าผมโดนโวยเยอะนะด่าผมเข้ามาตอนตีหนึ่งตีสองทักไปก็ไม่ตอบอ้าวใครมันจะมานั่งรออ่านข้อความให้คุณตอนตีหนึ่งตีสองถูกต้องไหมนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะครับนะข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญอะไรทุกอย่างเนี่ยมันมีในสารบบของนักสะสมไม่ว่าจะเป็นหนังสืออ่ะนะฮะอย่างหนังสือเล่มนี้นะเขาก็มีบอกไว้นะเนี่ย1บาทปี2493เห็นไหม นะเพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้ ถ้าเสนอปี 2500 มาแล้วผมไม่รับอย่าโวยครับอะไรที่ผมรับซื้อผมรับซื้อจริงผมเจอนะเยอะนะคนที่มาทักอยู่ใน ช่อง YouTube อะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าอยู่ในคอมเมนต์นะฮะในคลิปวิดีโอที่ผมเอาลง นะก็ผมดูแล้วนะผมเห็นเลยว่าไม่โคตรมั่วไปเอาข้อมูลไหนมาไม่รู้นะบอกว่ามาที่ร้านแล้วปรากฏว่าร้านไม่มีบ้างหาว่าไม่เจอร้านบ้างร้านผมไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับ <laughs> ร้านไปเจอเจ้าของร้านเจอตัวจริงมาแล้วนะอยู่กรุงเทพกรุงเทพบ้าอะไรผมอยู่ที่แพร่จังหวัดแพร่เพราะฉะนั้นนะครับนะอะไรที่ บางทีนะผมเห็น แล้วคือผมไม่อยากด่าผมไม่อยากด่านะเพราะว่าอย่างบางทีนะผมเข้าใจว่าคุณไม่รู้จริงแต่บางทีนะคือถ้าเกิดจะนะครับพูดอะไรที่คุณไม่รู้จริงนะขอร้องว่าอย่ามั่วมาเลยครับเพราะอะไรเพราะเวลาคนอื่นเข้ามาอ่านต่อเขาไม่เคยรู้จักเขาไม่ได้สัมผัสเราจริงนะบางทีคนอื่นเข้ามาอ่านต่อเนี่ยเขาคิดไปแล้วเป็นเรื่องจริงทั้งที่บางทีเขายังไม่ได้พิสูจน์อะไรอะไรเลยด้วยซ้ำและการหาเหรียญมันก็เลยยากตรงนี้แหละนะตรงที่มันหาคนเชื่อยาก เพราะฉะนั้นนะครับนะ ใครถ้าชอบเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญอยากศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับคุณจะได้ไม่พลาดทุกๆข้อมูลนะครับที่นะฮะเอาผมนะที่ผมมาประกาศรับซื้อคุณนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร 054-067303 Line @ปาหนัน888 Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่